แล้วคนหนึ่งก็จับได้ใช่ไหมอย่างนี้เขาจะเรียกใครก่อนว่า
เริ่ม เริ่มจากคนแรก
เออ
ใครก็ได้คนแรก
อ๋อ
แล้วก็แล้วเราก็เรียกของแล้วเขาคนนั้นก็จะบอกว่าจับได้ใคร
แล้วก็จับวนไป อืม
แล้วก็ ไปให้คนนั้นแล้วคนที่สองที่ได้อะ
ก็จับต่อ
ก็ต้องไปจับก็ต้องไปเอา
จับ
อ๋อ
ก็ต้องไปแลก
ต่อ
อ่ะแล้วของโฮปได้ของใคร
ของมันต่อ
นี่ได้ของใคร
ห้ามบอกเรื่องส่วนตัว
โอเค ไม่บอกไงก็นี่เราคุยเฉพาะผู้ชายไงไม่บอกใคร แล้วได้ใครวะ ผู้หญิง
ฮอปปี้เนี่ยจับได้เซียเซีย
เจ้างั่ง
ฮะเซียเซีย
ต่อ ฮอปปี้จับได้เซียเซีย
แล้วเฟสอะ
และจับได้พัตเตอร์แต่เจียจับได้เฟส
พัตเตอร์ แล้วใครจับได้ของโฮปอะ
ฮอปปี้บอกว่าเรื่องส่วนตัว
เจ้างั่ง
ไม่ไม่มีใครเจ้างั่งเนี่ย เฟสยัดป้อนปากป้าอันหนึ่งดิ ชอบกินไหมเอะอืม อืมวะ ดูที่สิบชิ้นว่าเจ้ากินหมดปะ พรุ่งนี้เราก็ออกเดินทางไปเที่ยว